我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。
ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ข่าวร้ายกระจายไปทั่วโลก ราชินีเพลงเสียงหวาน เติ้งลี่จวิน เสียชีวิตที่ประเทศไทย ด้วยอายุเพียง สี่สิบสอง ปี สาเหตุการเสียชีวิตของเติ้งลี่จวิน โรงพยาบาลระบุว่าเป็นโรคหอบหืด เติ้งลี่จวิน เป็นคนดังที่มีชื่อเสียงมาก หลังจากที่ข่าวการเสียชีวิตของเธอถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีสื่อมากมายรายงานข่าวงานศพของเติ้งลี่จวิน ไม่นาน สื่อก็เห็นจุดที่น่าสงสัยในร่างของเติ้งลี่จวิน บนใบหน้าข้างซ้ายของเติ้งลี่จวินมีรอยแดงอยู่ ตรวจสอบดูจึงรู้ว่าเป็นรอยฝ่ามือ ใครเป็นเจ้าของรอยฝ่ามือนี้ มันทำให้คนสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการตายที่แท้จริงของเติ้งลี่จวิน ทุกคนต่างจับตามองไปที่พอ แฟนคนสุดท้ายของเติ้งลี่จวิน ความจริงของเรื่องนี้คืออะไรกันนะ สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือหมอยาใจ เป็นที่รู้กันดีว่า พอเป็นผู้ชายที่ชอบสูบบุหรี่ และเป็นคนอารมณ์ร้อน เมื่อเขาไม่ได้มาร่วมงานศพ ก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยมากขึ้น เติ้งลี่จวิน เป็นโรคหลอดลมอักเสบ แพ้ควันบุหรี่ แต่พอกลับไม่เลิกสูบบุหรี่เพื่อเติ้งลี่จวินเลย เติ้งลี่จวินหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน หรือว่าเป็นเพราะการสูบบุหรี่ของพอ เมื่อถูกถามในการสัมภาษณ์ว่าทำไม พอแค่พูดว่าขอโทษคำเดียว ทุกคนสงสัยว่าพอเป็นแค่ช่างภาพชาวฝรั่งเศสธรรมดา ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทอง ฐานะและอายุต่างกันกับเติ้งลี่จวินมาก ใครๆก็บอกว่าไม่เหมาะสมกัน ถ้างั้นเติ้งลี่จวินเห็นข้อดีอะไรในตัวเขาล่ะ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งสี่ครั้งของเติ้งลี่จวิน ตอนเติ้งลี่จวินอายุ สิบสาม ปี เธอก็ได้เจอกับคนสำคัญคนหนึ่ง ชื่อว่าจูเจียน จูเจียนเกิดในครอบครัวนักธุรกิจ อายุไม่ถึง สามสิบ ปี ก็ได้รับช่วงธุรกิจของครอบครัว และเขายังมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงด้วย ตอนนั้น พ่อแม่ของเติ้งลี่จวินเป็นคนทำงานธรรมดา ในครอบครัวมีลูกห้าคน เติ้งลี่จวินเป็นลูกคนที่สี่ เมื่อเติ้งลี่จวินอายุหกขวบ ก็ต้องเดินตามถนนกับแม่ของเธอ เพื่อร้องเพลงหาเลี้ยงชีพ ดังนั้นจึงทำให้เห็นทักษะการร้องเพลงที่ดีของเธอ ตอนที่เติ้งลี่จวินอายุ สิบ ปี เธอได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงในสถานีวิทยุจีนท้องถิ่น ในการประกวดร้องเพลงนั้น เสียงของเติ้งลี่จวินดังกึกก้อง ออกเสียงได้ชัดเจน ในเพลง ฟางอิงไถ คว้ารางวัลที่หนึ่ง
兄弟你把呀，
หลังจากนั้น เธอได้เข้าร่วมแข่งขันการอ่านออกเสียงภาษาจีนกลางในระดับเขต และได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย มีข่าวลือว่า เติ้งลี่จวินร้องเพลงเดียวได้เงิน สองพัน หยวน ซึ่งมากกว่าแรงงานธรรมดาหนึ่งเดือน ข่าวลือนี้ถูกส่งไปยังผอ.ของโรงเรียน โรงเรียนมีกฎระเบียบที่ชัดเจน ไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้าออกสถานที่บันเทิง ไม่นานเติ้งลี่จวินจึงถูกไล่ออก ในช่วงที่เธอถูกโรงเรียนไล่ออก เธอได้พบกับที่ปรึกษาชีวิตของเธอ นั่นก็คือจูเจียน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยความช่วยเหลือของจูเจียน ทำให้เติ้งลี่จวินได้ออกเพลงอัลบั้มแรกของชีวิต
左手锣，右手鼓，手拿着锣鼓来唱歌。
ภายใต้ความช่วยเหลือของจูเจียน เติ้งลี่จวินได้ไปฮ่องกงเพื่อพัฒนาตัวเองอีกครั้ง ในเวลานี้ความรู้สึกของทั้งสองคนยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เติ้งลี่จวินก็ไม่ได้รอจูเจียนผู้พิทักษ์ของเธออีกแล้ว ที่จริงแล้วพวกเขานัดพบกันที่ฮ่องกง แต่ไม่มีใครคิดเลยว่าเครื่องบินที่จูเจียนนั่งมานั้นจะเกิดอุบัติเหตุ การเสียชีวิตของจูเจียนทำให้เติ้งลี่จวินเสียใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าการเสียชีวิตของจูเจียนจะส่งผลกระทบกับเติ้งลี่จวินมาก แต่ตอนนี้เติ้งลี่จวินก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว จึงสามารถอยู่ในวงการบันเทิงได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้น เติ้งลี่จวินอายุได้ สิบแปด ปี เธอก็ได้พบเจอกับผู้ชายคนที่สองในชีวิตของเธอ เขาชื่อว่า หลินเจิ้นฟา ตอนอายุ สิบแปด ปี เธอถูกหลินเจิ้นฟานักธุรกิจชาวมาเลเซียตามจีบ ตอนที่เติ้งลี่จวินไปแสดงที่กัวลาลัมเปอร์ สี่สิบห้า วันนี้ หลินเจิ้นฟาไม่ได้ลดความพยายามเลยสักวัน แถมยังเหมาที่นั่งด้านหน้าสามแถวแรก ให้กับญาติๆและเพื่อนๆเพื่อไปดูคอนเสิร์ตของเธอ เติ้งลี่จวินประทับใจในความจริงใจของเขา ความรักครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ก็ไม่ได้แต่งงานกับหลินเจิ้นฟา เป็นเพราะว่าหลินเจิ้นฟาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้เติ้งลี่จวินอยู่ในวังวนของความเศร้าโศกอีกครั้ง ตามรายงานของสื่อต่างๆ หลังจากหลินเจิ้นฟาเสียชีวิต ตอนที่เพื่อนของเติ้งลี่จวินไปสักการะด้วยสองครั้ง เธอจะร้องไห้ โศกเศร้าและเสียใจไปซะทุกครั้ง ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เติ้งลี่จวินกลับไปมาเลเซียอีกครั้ง ในระหว่างนั้นก็ยังได้ไปเยี่ยมแม่ของหลินเจิ้นฟา ตอนนั้นแม่ของหลินเจิ้นฟาต้องการมอบบ้านพักริมทะเลของหลินเจิ้นฟาให้กับเติ้งลี่จวิน แม้ว่าที่นั่นจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของพวกเขาทั้งสอง แต่เติ้งหลี่จินกลับปฏิเสธ ในขณะที่เก็บทรัพย์สินของหลินเจิ้นฟาด้วยกันกับแม่หลิน เติ้งหลี่จินก็ได้เจออัลบั้มที่เกี่ยวกับเธอ ในนั้นเขียนบันทึกช่วงเวลา หก ปีที่สวยงามของพวกเขาสองคน ดังนั้นก่อนที่เติ้งหลี่จินจะไป เธอจึงหยิบแค่อัลบั้มที่มีค่าเล่มนี้ไปด้วย เนื่องจากหลินเจิ้นฟาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน เติ้งหลี่จินไม่อาจลืมลงได้ เธอจึงไม่กลับไปที่พักของเธอ แต่เลือกที่จะไปพักใจที่อเมริกา ในระหว่างการเดินทางไปพักใจนั้น เธอก็ได้พบกับผู้ชายคนที่สามในชีวิต ซึ่งนั่นก็คือเฉินหลง ตอนนั้นเฉินหลงไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้ แต่ตอนนั้นเติ้งหลี่จินเป็นนักร้องโกอินเตอร์แล้ว พวกเขามีฐานะที่แตกต่างกันมาก แต่เติ้งหลี่จินไม่สนใจ เพราะพวกเขารักกัน เฉินหลงให้ความสนใจกับความเป็นพี่น้องมาก เพราะพี่น้องจึงทำให้เติ้งหลี่จินไม่พอใจ เติ้งหลี่จินจึงเลือกที่จะไป จนกระทั่งหลายปีต่อมา เฉินหลงยังคงรู้สึกผิดต่อเติ้งหลี่จินอยู่
我根本不珍惜这种东西，我根本不懂。那现在，如果你现在来，现在知道了，现在我是错了，我对不起他。
หลังจากความรักระยะสั้นๆกับเฉินหลงจบลง เพื่อนๆจึงแนะนำให้เติ้งหลี่จินได้รู้จักกับกัวคงเฉิง เขาเป็นลูกชายของนักธุรกิจที่ร่ำรวย กัวคงเฉิง เกิดที่มาเลเซียในเดือนสิงหาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงปีแรกๆ เขาเรียนสาขาวิชาการจัดการธุรกิจ หลังจากเรียนจบแล้ว ก็ได้ไปเป็นกรรมการบริหารของโรงแรมแชงกรีลา ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เติ้งลี่จินประกาศมั่น สถานที่จัดงานมั่นอยู่ในร้านอาหารของโรงแรมแชงกรีลา ในวันมั่นนั้น มีแม่ของเติ้งหลี่จิน ผู้จัดการส่วนตัวและแฟนคลับ รวมทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าคน ในงานมั่น เติ้งหลี่จินดูมีความสุขมาก หลังจากมั่นแล้ว ทั้งสองคนแลกเปลี่ยนของกัน เติ้งหลี่จินสวมแหวนมั่น เมื่อไปเจอเพื่อน เติ้งหลี่จินจะโชว์แหวนบนนิ้วนางให้เพื่อนเธอดู และบอกอย่างมีความสุขว่า ฉันมั่นแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่แสนหวานและมีความสุขที่สุดของเติ้งหลี่จิน เธอจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มาก ในการเป็นนักร้องดัง เรื่องอื้อฉาวเป็นสิ่งที่เติ้งหลี่จินหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนหน้านี้เธอเมินเฉย หลังจากที่กัวโค้งเฉิงประธานของแชงกิล่าปรากฏตัวขึ้น เติ้งหลี่จินถึงได้ประกาศกับสื่อเป็นครั้งแรก ยอมรับว่ากัวโค้งเฉิงคือพรหมลิขิตของเธอ ตอนแรกที่เติ้งลี่จินมั่นนั้น เป็นเพราะแม่ของกัวโค้งเฉิงรู้ว่าตัวเองป่วยหนัก เธอรู้ว่าลูกชายของเธอกำลังคบกับเติ้งลี่จินที่เป็นนักร้องดัง และเธอก็ชอบเติ้งลี่จินมาก ดังนั้นจึงอยากให้เติ้งลี่จินแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ของตระกูลกัว พ่อของกัวโค้งเฉิงเป็นเจ้าของแชงกรีล่ากรุ๊ป จากมุมมองของนักธุรกิจ ตอนนั้นเติ้งลี่จินกำลังเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าแต่งงานเข้าตระกูลกัว คงช่วยธุรกิจของเขาได้ไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงสนับสนุนให้ลูกชายของเขาแต่งงานกับเติ้งลี่จวิน แต่การแต่งงานกับคนรวยไม่ได้ง่ายเลย บ้านคนรวยมีกฎมากมาย ยังไม่ทันจะได้เข้าบ้าน แม่ของกัวโค้งเฉิงก็เริ่มตั้งกฎกับเติ้งหลี่จินแล้ว หญิงชราขอให้เติ้งหลี่จินเขียนประสบการณ์ชีวิตของเธอ และสัญญาว่าจะไม่คบกับเพศตรงข้าม และต้องเลิกอาชีพนักร้องตลอดไป เงื่อนไขสองข้อแรกเติ้งหลี่จินพอรับได้ แต่เธอไม่สามารถทิ้งอาชีพที่เธอรัก
月亮代表我的心。
ระหว่างอาชีพและการแต่งงาน สุดท้ายเธอก็เลือกอาชีพของเธอ เรื่องนี้กลายเป็นรอยแผลลึกอยู่ในใจของเติ้งหลี่จิน เพื่อให้ลืมความเจ็บปวด เธอจึงใช้พลังงานทั้งหมดที่มี ทุ่มให้กับการพัฒนาอาชีพของเธอ สองปีต่อมา เพลงตั้นตั้นหยงชิงก็ออกมา มันขายดีมาก
门子何以用？
ปีที่เจ็ด นับตั้งแต่เติ้งหลี่จินเลิกกับกัวค้งเฉิง เธออยู่ในจุดสูงสุดในอาชีพของเธอ เจ็ดปีแล้วที่เธอทุ่มเทให้กับอาชีพนี้ ไม่ได้รักกับใครเลย อย่างที่รู้กันว่าประสบการณ์ความรักก่อนหน้านี้มันทำให้ใจของเธอบอบช้ำมากแค่ไหน ฤดูใบไม้ผลิของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากที่ปล่อยให้ใจว่างเปล่ามาถึงเจ็ดปีเต็ม เติ้งลี่จินก็ได้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศส ขณะอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส เพื่อบันทึกเรื่องราวชีวิตที่สวยงามของเธอเอง เติ้งลี่จินจึงได้เชิญช่างภาพมาถ่ายรูปสวยๆให้กับเธอ ด้วยความบังเอิญนี้เอง จึงทำให้เติ้งลี่จินได้พบกับช่างภาพชาวฝรั่งเศสชื่อพอล พอลเกิดเมื่อเดือนกันยายนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาอายุน้อยกว่าเติ้งลี่จิน สิบสี่ ปี พอลบอกว่าเขาชอบถ่ายภาพมาก เพราะความฝันในการถ่ายภาพ เขาจึงเดินทางมาสำรวจปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส คนแปลกหน้าทั้งสองเจอกันในปารีสครั้งแรก สุดท้ายก็พัฒนากลายเป็นความรัก หลังจากคบกันมาสักพัก เติ้งลี่จินตกหลุมรักผู้ชายที่ไร้เดียงสาและโรแมนติกคนนี้ อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ครั้งก่อนของเธอไม่ค่อยดี ดังนั้นเติ้งลี่จินจึงรักษาความสัมพันธ์ของเธอกับพอเป็นอย่างมาก ตอนนั้นมีคนตามจีบเติ้งลี่จินมากมาย บางคนเป็นถึงเศรษฐีใหญ่ แต่เธอรักแค่แฟนฝรั่งเศสคนนี้ เพื่อดูแลพอล เติ้งลี่จินจึงปฏิเสธการแสดงคอนเสิร์ตมากมาย ทุ่มเทให้กับหนุ่มน้อยชาวฝรั่งเศสคนนี้ด้วยความเต็มใจ และเธอยังซื้ออุปกรณ์ถ่ายภาพราคาแพงให้กับพอลด้วย อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ในแบบพี่น้องที่อายุห่างกันนี้ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนดูตั้งแต่แรก โดยเฉพาะครอบครัวของเติ้งลี่จิน ที่ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เติ้งลี่จินก็ยังดื้อรั้น ที่จะรักแฟนหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเธอ สิบสี่ ปีคนนี้ โดยเหตุนี้จึงทำให้ทะเลาะกับครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง เธอจึงพาพอไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศไทย ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลังจากที่เติ้งลี่จวินเสียชีวิตในจังหวัดเชียงใหม่ พอลแฟนหนุ่มของเธอมีท่าทีเฉยเมยผิดปกติ เขาเงียบต่อหน้าสื่อ ไม่เพียงแต่ไม่แสดงความเศร้าโศกเลยแม้แต่น้อย แต่ยังทำสีหน้าเหมือนไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา มันทำให้ครอบครัวของเติ้งลี่จวินโกรธมาก อาจเป็นเพราะความรู้สึกผิด หลังจากที่พอกล่าวแสดงความเสียใจแล้ว เขาก็รีบออกจากงานศพของเติ้งลี่จวินไปทันที หลังจากที่เติ้งลี่จวินเสียชีวิต พออาศัยอยู่ในบ้านของเติ้งลี่จวินที่ฮ่องกงสองปี และต่อมาเขากลับไปฝรั่งเศส แต่เป็นเพราะว่าตอนแรก พอไม่ให้โรงพยาบาลผ่าศพของเติ้งลี่จวิน ดังนั้นร่างของเติ้งลี่จวินจึงถูกฝังอย่างสมบูรณ์ สาเหตุของการเสียชีวิตมาจากสาเหตุอื่นหรือไม่นั้นก็ไม่มีใครรู้ ใครจะไปคิดว่า ราชินีเสียงหวานในดวงใจของคนรุ่นก่อน จะจากโลกไปเร็วขนาดนี้ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พอลได้แต่งงานและมีลูกในฝรั่งเศส เขาได้ค่อยๆหายจากสายตาของผู้คนไป มองย้อนกลับไปในแต่ละความสัมพันธ์ของเติ้งลี่จวิน แต่ละช่วงเวลาของเธอทุ่มเทอย่างจริงจัง อย่างที่เห็น เติ้งลี่จวินเป็นคนหัวโบราณ ที่ให้ความสัมพันธ์กับความรู้สึกของคน ตามหารักแท้มาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่สมหวังเลย เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้